เอาไปดูคุณพิชัย
ค่ะ
นฤตพันธ์เป็นไงครับ
วันนี้เนี่ยออกมาต่อบิ๊กตู่ทันทีเลยเออ
ครับสิบข้อแหละฮะสิบแนวทาง
อ่า ใช่
ฟื้นเศรษฐกิจยังไงเอ่ยเอา
คือคุณพิชัยนฤตพันธ์
อดีตรัฐมนตรีพลังงาน
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่กล่าวในการเสวนาหัวข้อแนะแนะ นะแนะทางออกของไทยหลังโควิดสภาที่สามที่สมาคมนักข่าวบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจของโลกตอนนี้นะฮะหลังวิกฤตโควิดเนี่ยมันย่ำแย่อย่างหนักโดยปีนี้คาดว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันจะติดลบถึง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่เศรษฐกิจของไทยเนี่ยมันจะย่ำแย่หนักกว่าจะติดลบ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังยิ่งซ้ำเติมหนักเนื่องจากว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันย่ำแย่มาก่อนหน้านี้แล้วหลายปีตั้งแต่ตั้งแต่มีการปฏิวัตินั่นแหละและก็ติดลบหนักเท่ากับว่าจะลบการเจริญเติบโตของทางเศรษฐกิจในตลอดหกปีนี้ออกไปเกือบหมดจนทำให้เศรษฐกิจไทยแทบจะไม่เติบโตเลยในหกปีนี้ดังนั้นตามที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย
อืม
นะคะในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเรียกร้องให้ช่วยการหาทางออกให้กับประเทศใช่ไหมนะคะคุณพิชัยเลยบอกว่างั้นก็ขอแนะนำพลเอกประยุทธ์หน่อยก็แล้วกันนะบอกว่าข้อเสนอสิบแนวทางฟื้นเศรษฐกิจหลังวิกฤตโควิดนะหนึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้สำคัญนะท่านผู้ชมมันต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ภาคการเมืองเนี่ยเขาเดินไปได้นะ
อืม อืม
สองต้องกลับมาสู่หลักธรรมาภิบาลและความถูกต้องของกฎหมายอันนี้ก็สำคัญนะ
อืม
ความถูกต้องของกฎหมายยุติบิดเบือนกฎหมายเพื่อตอบสนองความต้องการทางการเมืองสามแก้ไขภาพพจน์ของประเทศไทยในสายตาประชาคมโลกเพราะตลอดระยะเวลาหกปีเนี่ยภาพพจน์ของประเทศไทยเนี่ยมันเสื่อมเพราะตอนนั้นอยู่ในช่วงของคอสอชอยึดอำนาจไง
ใช่ครับ
นะสี่ส่งเสริมเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของภาคประชาชนเพราะว่าเวลาภาคประชาชนไปแสดงความคิดเห็นอะไรปุ๊บคุณก็อย่างน้อยอย่างน้อยกฎหมายเลยนะ อะไรทำให้พื้นที่สกปรก
อืม
ดูประหยัดประชาชนอย่างนั้นห้าการปรับปรุงระบบราชการอันนี้ก็สำคัญนะเพราะว่าโอ้โหเดินช้าหรือเกินระบบราชการนะอ่ะไม่ต้องอะไรมากอ่ะกระทรวงหม่อมเต่าเนี่ย
อืม อืม
ช้าไหมล่ะ
คอมเก่า
หกการดำเนินนโยบายการเงินและนโยบายของการคลังให้สอดคล้องการถามว่าทุกวันนี้ไขว้กันไปไขว้กันมานะเจ็ดการปรับปรุงราคาพลังงานเพื่อช่วยประชาชนลดค่าใช้จ่ายอันนี้
นี่วันนี้ขึ้นเมื่อวานวันนี้ขึ้นอีกหกสิบตังค์ดูเอาดิ
ลงหนึ่งลงหนึ่งขึ้นสามครั้ง
เออแล้วก็บอกว่าจะลดลงลดลงแล้วไม่รู้มีข่าวจริงเปล่าว่าพรุ่งนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบ
ฮะ
ใครจะเติมน้ำมันนะปั๊มใบจากเนี่ยเติมน้ำมันเต็มถังเสียยี่สิบบาท
จริง บางจากบางจาก
ปั๊มปั๊มบางจาก
เออจริงจริง
เติมยี่สิบบาทเต็มถัง
จริงจริง อียี่สิบ
อี ยี่สิบนะเต็มถังนะ
ใช่แต่ว่ามันมีข้อแม้เยอะ
ทำไมฮะ
คุณต้องคุณต้องเป็นลูกค้าของเขาคุณต้องมีบัตรอะไรอ่ะ
บัตรของมี
บัตรสมาชิก
มี
แล้วเขาก็จะเปิดให้คุณไปลงทะเบียน
อ่า
ตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงและเขาก็จะเปิดให้คุณเติมเติมน้ำมันเนี่ยนะอ่าสิบโมงถึงเที่ยง
อ่า
แล้วก็จะมีแค่สิบสาขาในประเทศไทยอ่ะ
อืม แล้วจะไปที่ไหนอะ
แล้วคุณต้องเติมและคุณต้องเติมในจังหวะเวลานั้นถ้าในจังหวะเวลานั้นที่คุณมีบัตรแต่คุณไปร่วมโครงการครับปุ๊บแล้วคุณไม่ได้เติมในวันในจังหวะเวลานั้นก็เท่ากับคุณสละสิทธิ์
แล้วสิบสาขามันที่ไหนล่ะ
ทั่วประเทศมันมีหลายที่
โอ้โห
ในกรุงเทพต่างจังหวัดระยงระยองเยอะแยะ
และ ไม่แล้วเขามีใครรู้มั่งอะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าโธ่เอาไปดูข้อแปดนะ
ข้อแปดการปรับโครงสร้างภาษีเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจในอนาคตอันนี้คิดไปบ้างหรือยัง
ถูกต้อง
เก้า การหารายได้เพิ่มให้กับรัฐในแนวทางใหม่โอ้นี่ยิ่งยากใหญ่สำหรับรัฐบาลชุดนี้
โอ้ไม่ทำฮะ ไม่ทำฮะ
สิบ การพัฒนาความรู้ความสามารถให้กับภาคประชาชนตรงนี้ก็ยิ่งช้าลง
โดยเฉพาะหาทางเลือกใหม่เนี่ยหาทางเงินใหม่ก็ออกหวยออนไลน์เขาไม่ทำหรอกครับเพราะว่าไปช่วยประชาชนเยอะเกินไป
อู้ยคุณพิชัย คิดไปก็เท่านั้นแหละ
ช่วยประชาชนเยอะเกินไปเขาต้องช่วยคะแนนเสียงเขาฮะ
ฮ่า
นี่คือทำงานด้วยช่วยคะแนนเสียงบอกได้เลยก็ได้ตรงๆเพราะผมดูแล้วจริง
อืม ค่ะ
นะฮะแม้กระทั่งใครคนที่บอกว่าเขาเลือกพรรคนี้เขายังบอกเลยเขาช่วยคะแนนเสียง
อืม
เขาไม่ช่วยคะแนนใครเลือกอะไรเขารู้หมดอ่ะบ้านหลังไหนทำไมไม่แจกเป็นบ้านอ่ะ
อืม
เขาเรื่องอะไรไปแจกเป็นบ้านอ่ะแจกเป็นบ้านก็เดี๋ยวว่าคนที่ไม่เลือกอ่ะเพราะคนเลือกพรรคเพื่อไทยก็เยอะ
ใช่
ใช่ไหมเขาเลยเอาอะไรฮะคะแนนอะไรนะคะแนนอะไร อ่า popular
เออเดี๋ยวเขาถ้าไม่เลือกพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวก็ไปก้าวไกล
นี่ไงฮะ ผลสุดท้ายคนที่คิดเรื่อง popular เลยอยู่ไม่ได้ไงโดนออก
อืม
นั่นแหละครับไม่อยู่ข้างประชาชน